สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเราจะเดินทางจากจังหวัดนราธิวาสไปยังหาดใหญ่เพื่อนั่งรถไฟต่อ การเดินทางของเราในวันนี้จะเป็นยังไง จะยาวนานและเจออุปสรรคอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel to Go นะฮะวันนี้ก็อยู่กันในช่วงชีวิตนอกสนามนั่นเอง ก็วันนี้มาแปลกนิดหนึ่งนะฮะเราจะพาทุกคนเดินทางไปกรุงเทพนะฮะ ก็เราก็จะเดินทางด้วยรถไฟก็ต้องขึ้นที่ หาดใหญ่ก่อน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปรอรถตู้ เพราะว่าเราต้องเดินทางจากนาราไปหาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวเจอกันที่คิวรถตู้ครับผมไป โอเค ตอนนี้เราก็ถึงคิวรถตู้ที่เรียบร้อยนะฮะก็ซื้อตั๋ว เรียบร้อย แต่ว่าคิดว่ารถน่าจะมาพอดีนู่นมาพอดีจริงด้วย
เดี๋ยวขึ้นรถกันก่อนเลยไป
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ สงขลาที่เรียบร้อยละ มันเป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบเอ็ด เราขึ้นรถห้าโมงสี่สิบห้าตอนนี้ก็ต้อง เดินเล่นรอไปก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะ เดี๋ยวขอขอตัวเดินเล่นหาอะไรกินแป๊บนึงไปเดี๋ยวเจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟที่เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้รีบมาหน่อย เดินเดินเซ็นทรัลเพลิน เลยต้องรีบออกมา ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงสิบเอ็ด เนี่ยรถไฟของเรา เดี๋ยวหาขบวนรถก่อน อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรถ ขบวนของเราแหละ น่าจะใช่วันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสิบหก เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรถก็ออก เพราะว่ารถออก ตามที่กำหนดก็คือห้าโมงสี่สิบห้า นี่ฮะที่นั่งของเรา วันนี้นั่งกับ ทักษิณานะฮะนี่ ให้ดูแค่นี้ก่อน โอเคไป เมื่อกี้ลงไปซื้อของมาซื้อทิชชู่กับน้ำ สองอย่างขาดไม่ได้ แล้วก็ข้าวเราก็ซื้อมาเรียบร้อยเนี่ย เพราะว่าทักษิณาเนี่ยจะไม่มีคนขึ้นมาขายของ เราก็ต้องซื้อเตรียมมาเอง เป็นข้าวเย็นวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า รถไฟก็ออกพอดีนะฮะ ถือว่าออกตรงเวลาเลย เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งมั้ง เดี๋ยวเขาก็น่าจะมาปูที่นอน เดี๋ยวนี้ขอนั่ง ชิวๆฟังเพลงไปก่อน ดูบรรยากาศครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบนาทีนะฮะ ก็หลังจากเมื่อกี้ที่อ่าปูที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นมา แล้วเราก็หลับไปแป๊บหนึ่ง เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ แล้วก็ตื่นมาก็กินข้าว แล้วก็ เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็จะกลับมานอนละ ไม่ไหวแล้วง่วงจริงตอนนี้ วันนี้ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลย โอเคไป ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสบียงนะฮะ เพราะว่า อ่าบนรถไฟเนี่ยจะไม่มีแม่ค้าพ่อค้าขึ้นมาขายของนะรถก็จะมีตู้เสบียงให้ ไว้แบบว่ามากินข้าวตรงนี้ ขบวนเราก็ติดกับ ตู้เสบียงเลย ถ้าจะกินข้าวก็ มากินตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะสั่งเขาก็ได้ เขาก็จะมาส่งให้ถึงที่เลย หรือว่าก็จะเดินไปกินก็ได้ ไปเราไปแปรงฟันของเราดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำธุระส่วนตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนหลับพักผ่อนกันก่อน เพราะว่าวันนี้เดินทางมาเยอะเนาะ แล้วก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ไปครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็นั่งรถไฟรอบนี้รู้สึกหลับสบายที่สุดแล้ว เพราะว่าหลับยาวเลย ไม่มีแบบหลับหลับตื่นตื่นนะ เพราะว่าปกติก็คือหลับตื่นตลอดเวลาเลย อันนี้คือแบบหลับยาวเลย สบายมาก ตื่นมาเมื่อกี้เขาเก็บเตียงอยู่ก็เพิ่งจะลุก <laughs> แบบ สบายจริง ก็เดี๋ยวตอนนี้จะไป หาอะไรกินแล้วก็อาบน้ำก่อน แล้วก็ค่อย ไป อ่ารังสิตเนาะ เพราะว่าเรานัดแบปังไว้ เพราะว่าเราวันเนี้ยที่เดินทางมาเนี่ยคือเราจะไปบุรีรัมย์อ่าก็คือไม่ไม่ต้องรอเฉลยหรอก เพราะว่าปกคลิปก็เห็นอยู่ว่าเราไปบุรีรัมย์เนาะ ก็วันนี้ก็นัดแบปังไว้ว่าเดี๋ยวจะไปหา โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขออาบน้ำ หาอะไรกินสักครู่ เดี๋ยวเจอกันครับผม ไป โอเค เมื่อกี้ไปซื้อครีมอาบน้ำกับแชมพูมา นี่ไม่ได้เตรียมมา นี่ถ้าสมมติใครคิดว่าเออถึงสถานีแล้วจะอาบน้ำก็เตรียมมาด้วย อันนี้เราไม่ได้เตรียมก็เลยต้องมาซื้อ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนข้างหน้า มันอยู่ตรงเนี้ยที่อาบน้ำค่าบริการ ยี่สิบบาท ขอตัวไปอาบน้ำสักครู่ เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ อาบน้ำแปรงฟันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปรังสิตนะ ก็ไปหาอะไรกินด้วย แล้วก็ไปเจอไปปังนะ เพราะว่าเรานัดไปปังไว้ สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวขอตัวเดินทางสักครู่ครับผม เจอกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เอากระเป๋ามาฝากที่อ่าหอแบบปังแล้วนะ แล้วก็เราก็เจอกับ แบบปังเรียบร้อย ที่หายไปแล้วก็โผล่มาตอนกลางคืนก็คือเราไปแอบหลับมานั่นเอง ไปแอบหลับที่มอกรุงเทพ แล้วก็เนี่ยตื่นมาก็เอาของมาตั้งเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันก่อน โผล่มาอีกทีก็ตอนค่ำเลย จากเมื่อกี้ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอยู่เลย ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะ ก็กลับ ที่พัก เรียบร้อย ซื้อของเซเว่นมาด้วย เดี๋ยวคืนนี้จะนั่งตัดคลิปพลางๆ ตัดจบตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า เพราะว่า วันนี้ต้องนอนเร็วเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ออกรถไฟประมาณหกครึ่งใช่ไหม
เตรียมตัว
คืนนี้นอนเร็วนิดนึง เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกัน ตัดภาพไป ปี๊ด
นี้เวลา ตีห้ายี่สิบสี่แล้ว เดี๋ยวขอ ละหมาดอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงยี่สิบหกนาที นะฮะ เราก็ถึงสถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ก็จริงๆอ่ะแผนคือนั่งสองแถวมา แต่ว่าเราเลทนิดนึงก็เลยได้นั่งแท็กซี่นะ นี่ก็รออีกประมาณสิบนาที เดี๋ยวรถไฟก็จะมา เดี๋ยวตอนนี้นั่งรอสักครู่ นะบ้าง ตื่นสาย <laughs> นี่ก็จะเป็นการเดินทางไปบุรีรัมย์ครั้งแรกของเรานะ แล้วก็ของทั้งแบบปังด้วย นี่เราก็เดินทางกับรถไฟนะ เดินทางอันนี้เราจองตั๋วเป็นหกโมงครึ่งถึงบุรีรัมย์ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆเกือบครึ่งแหละ นี่ก็น่าจะถ่ายให้ดูแบบเต็มๆเลยว่าทั้งวันเราทำอะไรบ้าง เพราะว่าก่อนดูบอลก็อีกตั้งหลายชั่วโมงเนาะ ก็หาอะไรเที่ยวในบุรีรัมย์เอา เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูครับ ไป วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะสำหรับการเดินทางไปบุรีรัมย์ของเราวันนี้ก็ตั้งแต่วันที่สิบสองเราก็เดินทางจากนาราไปหาดใหญ่นะ แล้วก็หาดใหญ่ก็มากรุงเทพ แล้วก็วันนี้กรุงเทพไปบุรีรัมย์ต่อ ก็สามวันติดแล้วที่เราเดินทาง ตอนช่วงดูบอลเดี๋ยวจะตัดคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่ง ไปเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ครับ ในวันที่ผมเดินทางเป็นวันที่ สิบสี่ ตรงกับวันที่เกิดเหตุเครนหล่นทับรถไฟ จากภาพขอไม่อธิบายอะไรเยอะ คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นข่าวกันมาแล้ว ตอนนี้ทราบผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบสอง ราย และบาดเจ็บอีก หกสิบหก ราย รวมถึงแฟนบอลปัตตานีที่เดินทางมาในขบวนเดียวกัน ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้น ห้า ราย ผมก็เดินทางมาในขบวนเดียวกัน แต่อยู่ในโบกี้ที่หนึ่ง ตอนนี้ปลอดภัยดี มีแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อย ถ้าอยากทราบรายละเอียดเหตุการณ์ทั้งหมด ผมได้เล่าไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผม ทั้งนี้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ รวมถึงแฟนบอลปัตตานี เอฟ ซี ที่เดินทางมาเชียร์ทีมรักในวันนี้ ก็ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นกัน ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียทุกท่าน ให้สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้
หลังจากเกิดเหตุเมื่อกี้นะช่วงประมาณเก้าโมงสิบหรือเก้าโมงยี่สิบนาทีตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ เอ่อตอนนี้ก็ผ่านมาสามชั่วโมงได้ละตอนนี้เที่ยงครึ่ง เนี่ยก็คือเรายังติดอยู่ที่สีคิ้ว ยังไม่ได้ไปไหนต่อเลย นั่นแหละก็อุบัติเหตุนะเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก ก็ สูญเสียเยอะมากถ้าดูตามข่าวที่ตอนนี้ตามข่าวรายงานก็คนเสียชีวิตก็ยี่สิบสองรายเนาะ ก็เสียใจกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย ครับไม่เชื่อว่าจะเจอกับตัวนะ แต่ก็ปลอดภัยนะ มีบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ ปลอดภัยดี ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องนั่งรออีกประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวรถทัวร์จะมารับนะครับ เดี๋ยวนั่งรอต่อ เพราะว่าเราต้องนั่งรถไฟต่อไปที่บุรีรัมย์แค่ไปเปลี่ยน ไปขึ้นที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปบุรีรัมย์ ตอนนี้รถทัวร์ก็มาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องนั่งรถทัวร์ไปขึ้นรถไฟที่สถานีโคราชนะฮะ เดี๋ยวไปนั่งรถทัวร์กันก่อนประมาณสี่สิบห้านาทีเข้าเมืองไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่บุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เดินทางมาประมาณจากเมื่อกี้ก็ สามชั่วโมงต่อกับรถทัวร์เพราะว่ารถไฟเราไปต่อไม่ได้เนาะ ก็เห็นเหตุการณ์กันแล้วแหละก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยสำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราต้องขอจบคลิปการเดินทางของเราไว้เท่านี้ก่อนก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปดูบอลกันเลยสวัสดีครับ